ได้ไพ่กงล้อฮะอันนี้เป็นไพ่ที่ดินไพ่หลักไพ่หลักทรัพย์ที่ดินบ้านช่องห้องหอคอนโดมิเนียมอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวว่าไปเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสมีความผูกพันสัมพันธ์เกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือพฤหัสนะกลุ่มนะ ชาวราศีกุมได้ไพ่สามใบแรกดีใบที่สี่ดีใบที่ห้าดีใบที่หกก็ดีครับหกใบแรกถือว่าดีครับเอาไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะ ดีมากหกใบแรกเนี่ยสัปดาห์นี้ถือว่าดีเริ่มต้นด้วยดีด้วยเผลอๆขอให้มีโชค นะครับขอให้มีโชคได้เงินก้อน ก้อนใหญ่ถ้าได้มาแล้วขอให้ได้อีก สัปดาห์นี้เหมาะสำหรับการทวงหนี้ด้วยเหมาะสำหรับการคืนดีการทวงหนี้การเสริมสร้างความสัมพันธ์คนเก่า นะ คนดีๆเนี่ยนะเพื่อนเก่าเนี่ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่า เพื่อนใหม่คือของขวัญ นี่พูดถึงคนดีนะ เออ เพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่ไม่ด่าเราลับหลัง ตำหนิติเตือนเราต่อหน้าได้ ชมต่อหน้า ชมลับหลัง ติต่อหน้าไม่ไม่ติไม่นินทาให้ร้ายลับหลังนี่คือเพื่อนที่ดีต้องรักษาไว้ นะชาวราศีกุมสัปดาห์นี้ เป็นจังหวะดีของคุณนะ เอาเราดูต่อ ปุ๊บปุ๊บ ขอให้ได้ตังค์ ถ้าใครกำลังที่ กำลังใครที่ไม่ดีมาก่อนสูญเสียอะไรไปแย่อะไรไปสัปดาห์นี้ ขอให้ฟื้นขอให้ฟื้น ถ้ามีเรื่องเสียใจอยู่ขอให้ ผ่อนคลายมลายหายไปสิ้น นะพิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับชาวราศีกุมครับ พิมพ์แปดแล้วพิมพ์ดียิ่งขึ้นด้วยผมจะได้รู้ว่าคุณดูอยู่ นะอ่าขอให้เป็นอย่างนี้นะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้าแป๊บเดียวจ้า นะครับกุม บางคนมีโชคบางคนได้เงินก้อนบางคนได้งานเพิ่มบางคนได้มิตรภาพที่ดีถึงแม้จะมีเรื่องเก่าที่ไม่สบายใจเสียใจอยู่นะบางคนสูญเสียอะไรไปแล้วก็จะได้อย่างอื่นชดเชยขึ้นมานะ วันที่ดีคือวันพรุ่งนี้เลยสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดดีวันที่สิบแปด สิบเก้าไม่ค่อยสบายใจเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องคนในครอบครัวหรือคนในออฟฟิศโดยมากจะเป็นคนในครอบครัวมากกว่าบางคนก็ฝันถึงคนเจ็บๆคนจากบางคนก็สูญเสียเรื่องนั้นเรื่องนี้เอ่อง้องแง้งเขาเรียกอะไรนะโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย ไม่เอาห้ามห้ามคิดเรื่องลบไป สัปดาห์นี้เอาดีๆไว้ก่อนคิดดีๆไว้ก่อนนะกลุ่มนะนะครับ ขออิทธิฤทธิ์ของพระราหูอิทธิฤทธิ์ของพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์ของพระพฤหัสดลบันดาลให้กลุ่มได้รับเงินก้อน คนไหนอยากได้มรดกทรัพย์สินขอให้ได้นะครับใครที่มีการสูญเสียอะไรก็จะกลายเป็นทุกข์ก็จะกลายเป็นมีความทุกข์ใจแล้วก็จะได้เงินหรือได้ทรัพย์สินมาชดเชยทดแทนนะนะครับ ความรักถ้าเกิดโสดไม่หรือเพิ่งสูญเสีย คนรักคนใกล้ชิดญาติพี่น้องไปเดี๋ยวดีขึ้นไม่ต้องกังวลนะครับถ้าอกหักผิดหวัง ไม่สบายใจเพราะเรื่องใดต้องรอให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อน ดวงชะตาบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับถ้าทะเลาะกับแฟนขอให้ดีกันนะถ้าโสดนะถ้าโสดนี่ขอให้เจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรค่อยๆดูไปไม่ต้องรีบร้อนนะถ้าได้งานใหม่มาตั้งใจทำงานให้นานๆนะครับใครมีงานประจำอยู่แล้วอย่าเพิ่งออกนะสุขภาพร่างกายแปลว่าโรคประจำตัวโรคเก่าโรคเดิมอาจจะกำเริบได้ในช่วงปลายสัปดาห์นะ โชคลาภมาจากความฝันช่วงนี้ชาวราศีกุมฝันแม่น ฝันแม่น ใครใครที่เพิ่งคบกันใหม่ๆนะ แล้วฝันไม่ดีนี่ ระวังอกหักนะ นะครับใครที่เพิ่งคบกันใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งทุ่มเทหัวจิตหัวใจมากนัก ถ้าเขายืมตังเราช่วงนี้ห้ามไม่ให้ไม่ให้ยืม ไม่ให้หุ้นไม่ให้หุ้นกับใครสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ระวังเปราะบางเรื่องจิตใจเรื่องการเรื่องหุ้นส่วนเรื่องการเงินนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักซ้อนอยู่ไม่มีความสุขจำไม่มีความสุขมันแปลว่ารักเหินห่างมันจะมีความสุขสำหรับคนที่ ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองคนรักเขาจะเป็นไงไม่รู้คู่ครองเราจะเป็นไงช่างเขาแต่ถ้าเรามีความซื่อสัตย์เนี่ยไพ่มันออกมาดีนะมันบอกไว้ว่าเราถึงแม้ว่าเราจะมีความเสียใจอยู่แต่สุดท้ายแล้วตอนจบเราชนะเลิศอ่านะครับเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าใครมีเลขเก่าเลขเดิมความฝันทำได้นะครับในช่วง สี่ห้า วันนี้ดีเรื่องค้าขายเรื่องการงานการเงิน นะครับค้าขายที่ออกกลางๆนะนะครับดำเนินไปได้ นะครับการงานต่างๆพวกนี้ก็ถือว่า มันมีเสียอยู่ช่วงปลายสัปดาห์ให้พิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นกันแล้วกันแก้เคล็ด มีเสียเพราะชาวราศีกุมอาจจะมีความการตัดสินใจที่มีข้อมูลน้อยไปนิดหนึ่งทำให้เกิดความไม่สบายใจให้ลองดูว่าเราเคยผิดพลาดเรื่องเรื่องอะไรมานะเราทบทวนนะอย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามวันเนี้ยจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจ เกี่ยวกับคน เกี่ยวกับบริวาร นะอย่าน้อยใจใครนะช่วงนี้ทำเฉยๆไว้ก่อนนิ่งๆไว้เพราะเจ้าชะตาได้ไพ่ดี นะครับ โอเคสีส้ม สีครามสีครามนี่ เป็นสี คล้ายๆสีน้ำเงินเข้มแต่ออกตุ่นๆหน่อย นะครับ ออกตุ่นๆหน่อย ก็มีเกณฑ์ที่จะพบเพื่อนเก่า นะครับพบคนรู้จักในอดีตนั่งทบทวนกันเรื่องเรื่องในอดีตอย่าให้ใครยืมตังค์นะบอกไว้แล้วนะ หรืออย่าไปค้ำประกันใครนะถ้าไม่มีตังค์ ถ้าถามว่าการเงินสัปดาห์นี้ดีไหมต้นสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ จำใจต้องจ่าย จ่ายเพื่อคนอื่น นะโอเคเรียบร้อยได้ไพ่บุญกุศลสัปดาห์นี้ถ้าชาวราศีกุมอยากจะเสริมดวงชะตาให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกเด็ก เด็กทั้งหลายเด็กอนาถาเด็กเจ็บเด็กป่วยโรงพยาบาลมูลนิธิอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเด็กอันนี้ดีมากๆนะครับ เลขหน้าไพ่ สื่อนำโชคนี่บอกไปแล้วใช่ไหมอ๋อความฝัน ที่บ้านระวังน้ำรั่วน้ำซึมนะ นะครับ เลขหน้าไพ่เป็นเลขหก สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง